นะคะพันหกแล้วโหน่ากินน่ากินน่ากิน
สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องตอนนี้มาชม
คุณมารีสู้ๆจ้าขอบคุณนะคะ
ช่องแอดพิลาวัน Channel นะครับกับบ่าวต๋อยกกอกเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมาชมการตำส้มตำของเมืองพิษณุโลกดูนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ
เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเดี๋ยวให้ให้ให้หนึ่งชั่วโมงนะคะแล้วชั่วโมง เดี๋ยวลงแล้วจะขึ้นใหม่นะคะสับเปลี่ยนกันนะคะเดี๋ยวลงช่องแม่บ้านยังอยู่นะคะ
อ่าตำดูก่อนตำดูก่อน เผ็ดจัดจ้านหรือเปล่า อืม
หรือว่าจะให้แม่บ้านปิดช่อง
มามามา
ค่ะ
ดูก่อนนะครับผมเนาะ
อ่า อ่า เอฟ ซี นะอยากให้แม่บ้านปิดช่องหรือว่าอยากให้แม่บ้านยังอยู่
ให้พี่ตำก่อนไหม
น่าจะ
นะคะค่ะกดหนึ่งเลยค่ะขอขอขอเลขหนึ่งนะคะขอเลขหนึ่งให้แม่
ตำ
ร้อนแท้
บ้านปิดหรือว่าให้แม่บ้าน
มานี่มานี่มานี่พี่ถือให้
เอาดึงขึ้นมานะคะ
ว้ายเห็นอยู่สัก
สากก็สากใหญ่เหลือเกิน
สู้ๆนะคะ
สักใหญ่แค่
เดี๋ยวก็ดีเองนะคะขอบคุณค่ะนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่องที่บ่อหอมอยู่นะคะ เดี๋ยวไป เปิดดู
อ๋อนะครับผม
คลิปก่อน
พี่อยู่ในถุงอะนะพี่ลอม อยู่ในถุงนะเอาไปให้พี่บ้านนอกหมดนะนะ
ช้อนอ๋อในถุงเนี่ยเหรอ
ก็ในถุงนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เอาช้อนตรงไหนกันนะ
ช้อนอยู่ในห่อ
เพื่อนคนสวัสดีนะคะ
เอออยู่ในห่อ
สวัสดีนะคะบ่าวหอม
ครับผมอันนี้เตรียมตัวไปแล้วเด้อพ่อแม่น้องเด้อเตรียมตัวไปแล้ว
ยังไม่มา แต่ทีนี้จะมาอยู่นะคะเดี๋ยวแม่บ้านติดต่อกลับไปนะคะแกให้แกให้โทรกลับไปอยู่นะคะ
อืม แม่บ้านพี่บ่าวหอมมาด้วยนะครับผม
ให้โอนค่าซ่อมให้นะคะแต่ทีนี้ก็แม่บ้านก็ยังไม่ว่างอยู่นะคะสวัสดีค่ะนะคะจะปิดช่อง ขายของเหรอคะคุณสุรศักดิ์นะให้ข้อคิดดีมากนะคะ แม่บ้านก็อยากอยากแบบว่าให้มันเหลืออยู่ช่องเดียวช่องพี่บ่าวหอมนะคะยังไงก็ดันยังไงมันก็ไม่ต้องเหลือช่อง
ใส่ถุง <laughs> ได้แล้ว
อ๋อไอเกด
แม่บ้าน
ส้มตำ
บอกว่าอิจฉาพี่บ่าวต่อยกินส้มตำเอ้ยบ่าวบ่าวบ่าว
นี่ก็คือจะให้เหลือ
ส้มตำ
ต่อยพี่ยังไม่ได้ชิมลองชิมที่
ส้ม
ทำคลิปสั้นๆ
อร่อยไหม
ชิมดิ
กันนะ
ลองชิมที่
ขอบคุณค่ะ
โอ้
กินได้ไหม เอาเลยเดี๋ยวพี่ไปเอาช้อนมาใหม่
ชิม ได้อยู่
นะคะกำลังใจเราเป็น
กินเลย
แล้วมัน
ใหญ่เลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ของ
ขอหนึ่ง
เอาไปฝากพี่ไทยบ้านนอกด้วย
พัน
หรือเปล่า
ตำยังของพี่ไทยมันต้องตำยัง
ยังให้แม่ผู้ใหญ่
ถ้าตำมันต้องตำเผ็ด
ไทย
ให้
กว่านี้
บ้านนอกอยู่ไหนนี่
แม่ผู้ใหญ่ตำให้
ให้พี่ตำนะแต่ต้อง
ขอบคุณค่ะกว่าจะได้
คุณล้อม
เผ็ดกว่านี้จ้า
ย่างนะคะกำลังใจให้เสมอ
ไทยบ้านนอกอยู่ไหน
ไม่รู้อะค่ะ
นะคะขอบคุณค่ะปิดช่อง
นะคะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะทุกท่านนะคะ
ต้องใส่อะไร
กดไลค์ให้ถึงหนึ่งพันไล
ทำให้แล้วค่ะ
หรือว่าพี่ผิดไป
ค์นะคะพี่เฟื่องบุญชูเอาไว้ค่ะ
สวัสดีค่ะมีสี่เครื่องคุณสัก คุณสรุปนะคะขอบคุณ
นี่ละ
มานะคะเอฟ
ค่ะ
ซี มามาทานส้มตำเด้อค่ะ
ถ้าเกิดนั่นเนี่ยเผ็ดกว่านี้ไหม
ไม่ใส่ผงชูรสนะ
ฟาดไข่เนาะบ่
แซ่บๆอันนี้ใครตำจ้ะนี่
อ๋อ
อ๋อ ไม่มี
<laughs>
พี่ไม่ชอบใส่ผงชูรสเยอะ
ค่ะไม่ไปไม่ปิดละไม่ปิดไม่
อืมอืม
ปิดนี่เด้อค่ะเด้อตำเลยกับปิดให้ข่อยแน่
ไม่ปิดแล้วค่ะไม่พูดต่อไปนะคะ
จ้า
ตามนั้นเลย
ก็ไม่บ้าน
จ้า
เจ๊ส้มตำแล้วนะ
มันไม่ได้คิดอะไรนะคิดแต่ว่าเออให้มันเหลืออยู่ช่องเดียวแล้วก็จะได้
อืมอืมส้มตำเด้อพ่อแม่น้องเนาะ
พี่ล้อมพี่บ่าวต่อย
เนี่ยผู้ใหญ่ไปดูน้ำขนมจีนไอ้ที่บ้านก่อนยังอยู่บ่เหรอ
ให้ให้ช่องพี่บ่าวหอมได้
นี่ก็ใส่เม็ดกระถินเพื่ออะไรอะเม็ดกระถินมันใส่
อืม
ช่องหนึ่งนะเต็มเต็ม
กินเพื่ออะไรอะบ่าวต่อย
มันอร่อยมันนัว
อย่างนี้นะคะ
อันนี้มันมีฝาบ่
เหรอ
ไม่ทำหลายช่องนะคะ
พี่ไปเอาเม็ดกระถินก่อน
ปิดไว้แน่ค่ะเบิ้ง
พี่บ่าวหอมก็จะได้มีเวลาที่จะเข้าไป
ครับครับ
อ่าทำอะไรนะ ให้หน้าปกนะคะ
อยู่ในถุงเอาไว้ให้พี่ไทยบ้านนอกครับอยู่ในถุง
ทำหน้าปกไม่เป็นค่ะอยากทำอยู่นะคะแต่แม่บ้านทำไม่เป็น
เอาเลยจ้า
ครับครับ
นะคะไม่รู้จะเข้าไปเรียนรู้ยังไงเนาะ
นี่ล่ะกระโปะวันนี้ก่อน
เอาไปด้วยกัน
อีกอย่างหนึ่งว่าจะเข้าไปเรียนรู้แต่ก็ตัวเองก็แทบจะไม่มีเวลานั่งอยู่กับที่นะคะ
ยังเราได้มาเก็บความสะอาดแล้วนี่
มีแต่เวลาเออ กลางคืนนะคะนอนแล้ว
กินอีกไหม
อ๋อมาครับพี่
อย่างนี้นะ อยาก
กินไหม
ว่างอยู่นะคะ
มันเยอะเกินพี่กินไม่หมด
เพื่อ
ไม่รู้จะหนียังไง
อืมเดี๋ยวท้องเสีย
ไปกินที่นู่น
ไอ้นั่นพี่ไทยมันนอกเขาอยู่กี่คน
เทียบบ่รู้บ่เอาเพื่อความหน้าย่าที่ก้อนวันนี้
สอง ประมาณ
อร่อย
นะ
อะไรคะ
อร่อยพี่
คุณ
เดี๋ยว
คุณสมบัติไม่อร่อย
เฟื่องนะคะ
มาหาน้ำข้าวปุ้นเต้าเฮิน
ได้ไง
เฟื่องบุญชูนะ
พุ่นละ
ทำเองถ้าบอกแม่จะไอ
คะกำลังสโลว์อยู่นะคะ
อ่ากำลังโซโล่อยู่พี่เฟื่อง
คุณรุ่งนภานะคะสวัสดีค่ะมีสอง
เอฟซี ไปดูเขาดำนาเนาะค่ะนี่เนาะ
อ้าว พี่เฟื่องบุญชู
หาง คลิปนะ
ทางนี้ก็เขาก็กินกันอยู่ค่ะเนาะ
อืม
เอฟ ซี มาทานข้าวทานส้มตำกันเด้อเอฟ
เดี๋ยวจะเอาไปให้ทางนู้นก่อนค่ะ
ซี
เอาแต่ข้าวปุ้นบอกไปนะ
คุณวิไลนะคะ
ข้าวปุ้
เอาไหมนะ
สวัสดีค่
นนั่นแล้วล่ะ
กินก่อนดิ
ะนะคะ คุณรุ่งทิพย์ด้วยนะ
ช่วยกินนะ
มาหุ้
คะ
ไปนู่นก่อน
งซอยปลาไปโลดค่อยผูกข้อมือจะต่ำแล้วห้าเธอก็
ก็ไอเนี่ยกินนะคะเดี๋ยวรอไง
อืม
จะไม่ไป
ตามแต่มะหุ่งมาไป
ค่ะค่ะ
เออ
ตามแต่มะหุ่งเพื่อเราไปสังฆทาน
เป็นกำลังใจให้
เพราะว่าข้าวปุ้
กินเนาะ
กินเยอะๆ
นกำลัง
มี
จะได้กิน
ไป
คนเขาก็ได้กินอยู่หันนะ
น้อยๆ
เออถ้าข้าวปุ้นอันนั้นล่ะ
ตามเพื่อเรากินอืมตามไปน้อยแล้วไม่จำ
พ่อแม่แม่ที่ได้หมวกหลายใบ
ให้ไปตำให้เพียงแต่ว่าให้เผ็ดกว่านี้
ขอส้มตำครกหนึ่งค่ะ
ใส่ชูรสมากกว่านี้
มากเลย
เดี๋ยวพี่ตำให้แล้วกัน
จะได้ไม่ตามเพื่อ
บ่าวต่อยก็จะไปกินด้วยใช่ไหม
จักหน่อย
ทำไมแมงวันไปไวจังเนาะ
เดี๋ยวจะตำสามคน
เหรอ
แม่บ้านขออนุญาต
ค่อยละกินเผ็ดนะ
ยาเผ็ดกะ
ส่งช่องรายได้ก่อนนะคะ
เอาผสมเสร็จ
ดึงขึ้นไปแล้วนะคะ ของแม่บ้าน
แต่เป็นก็หวังตำเองเด้อ
อืม
ตำ
แซ่บเราตำเองกินเองเนาะ
อืมอืม
คิวตามคิว มันน้อยนึงอ่ะนะแล้วแบ่งเอาดำ
อร่อยแซ่บนัวพ่อแม่พี่น้องนะอร่อยแซ่บนัว
ไปเอาหลายมันสิอิ่มบ่เบิด
ตำ
เออเราผูตำมาแบ่งอันนี้จะน้อยกว่านี้นะ
อ๋อ เลยตำเลยพี่เฟื่อง
จะหยิบน้ำสุก จะได้ตำต่อ ตำโลดเดี๋ยวสิเอานั่นแบบจะน้อย
เดี๋ยวค่อยตำก่อน
สองซ้อนเออซ้อนสองซ้อนนี่นะเดี๋ยวนี้นะสิไปกิน
สู้ๆนะคะ
อันนี้ถั่วงอกเหรอ
แมงวันเด้อ
เบิดแล้วเบิ่งนะฝาสูงสูง เออมันสิแรงนั่นแหละ
เดือนกรกฎาคม
เออ
ก็เรียกว่าจังสัน
มันจะฝนทิ้งช่วงนะนะเบิ่ง
อย่าเพิ่งทิ้งนะให้ค่อยได้ดำนาก่อนนะ
อืมอืม
เอาดำอร่อยเนาะฝนทิ้ง
สู้ๆค่ะแม่บ้าน
อืม
ช่วงเบิ่ง
สู้ๆนะคะ ขอสนับสนุนทุกท่านที่เข้ามาต้อง
มาเถอะฝน
เดี๋ยวพี่ตำให้บ่าวต่อย
บอกนะคะ
นี่แบ่งให้ป้าด้วย
ให้พี่บ่าวก็ได้แล้วให้ไทยบ้านนอกก็ได้
กินเถอะ
แต่ใส่
อุ้ยหลายคนตรงนั้นน่ะ
ใส่ปลาร้าให้เยอะใส่
คุณวาสนานะคะสวัสดีค่ะนะคะคุณอรภัยนะคะ
ผงชูรสให้เยอะ อ๋อเดี๋ยวรอความยันให้ไม่กินเผ็ดสามเม็ด
ปากคือใหญ่แท้นะคะ
อันนี้อันนี้โบเพชร ไม่เผ็ดเลยกินเผ็ดไม่ได้ เออประมาณนั้นแหละสามเม็ดนั่นแหละ พี่ใส่พริกแค่สองเม็ดเอง
ถ้าถ้าใครกินไม่เผ็ด
เนาะ
อืม
อืม
หนูเสร็จแน่
อันนี้ทั้งเผ็ดทั้งหวาน
มันแต่เผ็ดจัดจ้านมันเหมือนกัน
เอ้ยทั้งไม่เผ็ดทั้งหวานนั่นแหละเพราะว่าพริกอันนี้เผ็ดพี่เห็นแล้วพี่เคยเอา
อ่าไม่เป็นไร
ค่ะฝากไปยังไงก็ฝากเข้าไปดู
ตำ เขาเรียกพริกจินดา
อืม
คลิปให้ด้วยนะคะ
มั้งอันเนี้ย
อืม
ส่งไปแล้วนะคะ มีทั้งหมดสามคลิปของแม่บ้านนะคะ
อืม ชุดเบาหอม
กินหมดเลยอืมอืมอืม กินหมดเลย
ของห้องข่อยนะบ่ได้กี่ตัวได้เลย เก้าเดือนอย่างเดือนที่สิบ
กินได้กิน
นี่เนี่ยนี่นี่นี่
มาได้กินแล้วมันมัน สองสามครั้ง
กรอบ
เจ้าว่านะ ที่ลองของเราคือ
โอ้มันพอเลย
อืมเข้าใจเบิดแต่ว่า หอมมาใหม่ส่งโซ่เลย มันบ่ล่ะ
ยอมแต่นั่นนี่ผมแพ้ <laughs> นั่นนี่
แต่คนนี้มันเห็นแต่เหิงเหรอมีมีแต่ข่อยสองคนได้สู
โอ้
พระได้ลำไหม
สู้อีหลี
สู่เรื่องรถสู่เรื่อง
ยอมยอมยอมแพ้แพ้
เพิ่นอาสคน
อยู่
ผมว่าผม
ข่อยให้เจ้าเห็นน่ะนะ
ผมว่าผมหนึ่งเดียวเรายังมาเจอได้นี่โอ้ยผมแพ้
มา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 เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะ อันนี้ขึ้นคลิปใหม่แล้วเหรอ
อืม
โอเค ดูแปดนาทีด้วยนะ
เป็นรีบพอมาถึงปุ๊บเลยก็
น้องเกดสวัสดีครับพี่ลองสวัสดีนะคะ เดี๋ยวไปดูช่องเอนเดอร์มาค่ะ ลุงพลกำลังถอนกล้าเลยค่ะน้องเกดพี่ลอมกำลังกินขนมจีนอ๋อ
อืม
เพื่อจะได้กินค่ะ ยากกกอกพี่ลอมโอเคอ่านแล้ว
สาวปานนะครับ
อ่านแล้วเขาก็บอกไอ้ที่สมอน
ค่ะ
สาวปานอ่า
ไม่แต่ง ใกล้ใกล้
เผ็ดเปรี้ยวหวานนะพ่อแม่พี่น้องนะเผ็ดเปรี้ยวหวาน
พี่สมคุณสมบัติบอกผมคนภาคกลางไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
รุณีนะคะ นะคะดูสาวปานนะคะ
ครบทุกรสเลย
นานๆทีถ้า
ต่อไปดูสาว
อือ
คุณสมบัติได้กินฝีมือ
ปานโซโล่
หือ
ของ
นะคะทีนี้นะคะ
แอดพิลาวันแล้วคุณจะบอกว่า
ตำแบบเอารสเด็ดเลยพ่อแม่พี่น้องนะ
อ่าเข้าแถวนะคะเข้าแถว
สุดยอด จะต้องเปลี่ยนมา
อืม
เข้าแถวต่อนะคะ
กินส้มตำทุกวันทุกวันแล้วครับ
ต่อครก <laughs> น้องจอยนะคะคุณจอยดีมากนะคะสวัสดีค่ะ
ขนาดพวกอาจารย์พวกด็อกเตอร์เขายังชอบเลยนะตอนแรกเขายังบอกว่าไปไหน
มาแล้วเด้อแม่ว่านะคะ
ทำไมทำให้ยากแล้วจากไป
สวัสดีนะคะคุณสมใจด้วยนะคะ
อ่า น้องเกดบอกว่าเจ๊ส้มตำแล้วแม่ค้าก็รอกินส้มตำอิจฉาพี่บ่าวต่อยได้กินส้มตำฝีมือพี่แต่พี่ใส่พริกแค่สองเม็ดแล้วก็ใส่ชูรสนิดเดียว
อืม
แต่เดี๋ยว ถ้าตำให้พวกเขาต้องใส่ชูรสเยอะๆอืมน้องเกดน้องเกด
เต็ม
น้องเกดสุดา เอสกาโบโรบอกสวัสดีครับ
เต็มเหลือแค่นี้อ่ะ
น้องเกดบอกว่า
พ่อแม่พี่น้อง
กินเผื่อด้วยนะคะพี่ลองพี่บ่าวต่อยโอเคค่ะเอสกาโบโรบอกเอาส้มตำมาส่งทางนี้ด้วยครับ
เต็มถ้วยนะแต่เหลือแค่นี้อ่ะ
ได้เลยค่ะได้เลยเดี๋ยวจะไปประเทศลาว
นัว แซ่บ
น้องเกษดาบอกว่านมัสการนะครับหลวงพี่คุณวิว่าบอกว่าน่าไปเที่ยวจังมีมีของกินอร่อยๆทุกวันค่ะ คุณเกษดาบอกว่ามองเห็นรูปอื่นอยู่มองไม่เห็นว่าเป็นขออภัยด้วยนะคะ <laughs> ป้าภูวนาถบอกว่าส้มตำครกนึงครับข้าวของหมอหนุ่มนะคะขอโทษนะคะ
เอาพี่หมอหนุ่มมองคนดูเก้าร้อย
โอ้โห
เก้าร้อยเก้าสิบอือหือ
อันนี้สี่แสน
น้ำมันหนุ่ม นัวนัว
ตามออกไปนากลับไปให้เขา
แปดนาทีแล้วแปดนาทีแล้ว
ที่เถียงนา
คลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ
จ้าทำกี่คน
อ๋อลงคลิปก่อนนะครับ
ถ้ายังไงอย่าลืมกดอ่ากดไลค์กด
กินกัน
เดี๋ยว
แชร์
subscribe ให้
ไปใส่
พี่ลาวา Channel ด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
บ้าน ฝนตกมานี่ <laughs> ฝนฝนมาตกที่นี่นะคะมันร้อนนะคะที่นี่
ขอบคุณนะครับขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ